สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่ออสครับพี่สวัสดีครับอยู่กับเช็คนะครับโตโต้คาร์นะครับผมเช่นเดิมนะครับเมื่อพบกับเซลล์เช็คก็จะมีสัมภาษณ์รีวิวนะครับผมลูกค้าว่าเพราะเหตุใดเขาถึงตัดสินใจซื้อรถกับทางร้านโตออโต้คาร์วันนี้ผมอยู่กับพี่ออสครับพี่
สวัสดีครับ ครับ
ออสวันนี้มาซื้อรถเป็นรุ่นอะไรครับพี่
เป็น Fortuner ครับ
Toyota Fortuner ตัว TRD ไปเลยท็อปไปเลยครับพี่เป็นไงพี่พอเห็นรถแล้ววันนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ประทับใจมากสวยสวยครับ
สวยไหมอันดับแรก สวยใช่ครับพี่เป็นรุ่นที่เราทำการบ้านและมองหาไว้อยู่แล้วด้วย
ดูเครื่องดูแล้ว ใช่ครับ
ครับพี่
ครับ
ออสรู้จักทางร้านโตโต้คาร์ของเรานี่จากช่องทางไหนอะครับพี่
จากเพจ Facebook ทาง Facebook ครับ
อ๋อผ่านเพจ Facebook ทางศูนย์รถยนต์มือสอง
เป็น ศูนย์รวม รถยนต์มือสองโต
โตออโต้คาร์
ออโตคาร์ครับ
โอเคครับพี่ก็เลยทักเข้ามาแล้วก็ผมเป็นได้ดูแลพี่ออส
ครับ
เดินทางมาที่ร้านโตโต้คาร์ครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ยพี่
เพิ่งมาครั้งแรกครับ
ครั้งแรกตัดสินใจซื้อรถกับทางร้านโตโต้คาร์เลย
ใช่ครับ
ด้วยเหตุผลกลใดครับพี่ออสครับถึงตัดสินใจซื้อ
คือยังไงล่ะดูรถแล้ว ดูมันผ่านมาหลายที่แล้วมัน ไม่ถูกใจเหมือนที่ดูที่นี่ครับ
โอเคทางด้านบริการสถานที่ต้อนรับวันนี้เป็นยังไงครับตกบกพร่องอะไรบ้างหรือเปล่าครับพี่ออส
ทุกอย่างดีมากเลยครับตั้งแต่เดินเข้ามาตั้งแต่ขับรถเข้ามาแล้ว
อย่างดีอะ โอ้โหโอเคแล้วยัง
พนักงานก็ต้อนรับดีครับ
ครับพี่แล้วอย่างงี้ถ้าพี่ออสแบบว่ามีเพื่อนหรือพ่อแม่พี่น้องกำลังสนใจรถยนต์มือสองสักคันน่ะแนะนำไหมร้านโตโต้คาร์
แนะนำแน่นอนแน่นอนแน่นอนครับ
แนะนำมาอีกคันนึงครับพี่
ครับ แน่นอนครับ
<laughs> โอเคครับพี่สุดท้ายแล้วครับพี่ออสเดี๋ยวผมมีแบบประเมินของทางเซลล์เช็คและทางร้านโตโต้คาร์หน่อยว่าการบริการครั้งนี้ถูกใจของพี่ออสหรือเปล่า
ถูกใจมาก
ถ้าถูกใจอ่ะเดี๋ยวผมนับ1 2 3พี่ออสกดไลค์ผมหน่อย
ครับ
นะแต่ถ้าไม่ถูกใจก็ยืนเฉยๆไว้ก่อนยังไม่ต้องพูดอะไรก็ได้นะพี่นะ
ครับ
โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าเซลล์เช็คนะครับจะเป็นโตออโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจในสายตาของพี่ออสหรือเปล่านะครับผมนับ1 2 และ 3 ครับผม
เซลเช็คโอเคครับ
โอ้โหขอบพระคุณมากเลยครับพี่ออสขอบคุณครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวจับรางวัลครับพี่